เด็กๆเห็นไหมลูก เห็นสไลด์หรือยังคะ
ไปครับ
สีเขียวเขียวนี้นะคะ วันนี้ที่เราจะเรียน สไลด์สีเขียวนี้นะลูกนะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องที่3นะคะ เรายังอยู่ที่หน่วยสีสันสดใสนะคะ เมื่อวานเด็กๆเรียนเกี่ยวกับสีอะไรลูก
ตะวันเข้ายัง
เมื่อวานเรียนสีอะไรคะกับคุณครูนุ้ย
สีแดงครับ
สีอะไรลูกเมื่อวาน
สีแดงครับพูดดังๆนะนั่งตรงๆก่อนสีแดงครับ
สีแดงนะคะ
เรียนครับ
เมื่อวานเรียนเรื่องสีแดงกับคุณครูนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องที่3นะคะของหน่วยนี้ก็คือเรื่องสีเหลืองนะคะ ทีนี้เรามาดู
รักมากเลยโอ้ยสีเหลือง
สีเหลือง เด็กๆเห็นไหมลูก เห็นสีเหลืองบนหน้าจอไหมคะ
ดีนะ เอาเนี่ยยายเอาผ้ามาห่อรองหลังหน่อยยาย นู่นนู่นนู่น
เห็นสีเหลืองไหมลูกบนหน้าจอ
เห็นครับ
เห็นนะคะ
พูดสิ
ทีนี้
เออ
สีเหลืองเราเรียนมาเกี่ยวกับสีเราก็ท่องทุกวันใช่ไหมคะคุณครูพาท่องตอนเช้าทุกวันเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่เกี่ยวกับสีครบทุกสีแล้วทีนี้คุณครูจะถามทบทวนนะคะ เพราะว่าเราท่องทุกวันเลย สีเหลืองสีเหลืองภาษาอังกฤษอะไรลูก
Yellow yellow ครับ
ภาษาอังกฤษอะไรคะ
ได้โด
ดังๆเลย yellow ครับ
ได้โดครับ
Yellow นะคะ แปลว่าสีเหลือง นี่นะคะ สีเหลืองบนหน้าจอนี้ที่ครูเอามาให้ดูนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือคำว่า yellow นะคะ แปลว่าสีเหลือง ทีนี้ คุณครูจะถามก่อน ว่าเด็กๆรู้จักสีเหลืองแล้ว ทีนี้ สิ่งของหรือว่าสัตว์ผลไม้ สิ่งต่างๆรอบตัวของเด็กๆ มีอะไรบ้างที่เรามองเห็นแล้วเป็นสีเหลือง ทีนี้ครูจะถามก่อน ถึงจะพาเข้าสู่บทเรียนนะคะ ตอบมาได้เลยลูก สีเหลืองนะคะ อะไรลูกที่เป็นสีเหลือง ผลไม้ก็ได้
เอาเลย
สัตว์ก็ได้ หรือว่าสิ่งต่างๆรอบตัวที่อยู่ที่บ้าน
ดังๆเลยลูก ผลไม้ก็ได้
กล้วยครับ
อะไรที่มีสีเหลือง
ใครพร้อมจะตอบแล้วบอกชื่อได้เลย
กล้วยครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ตอบเลย กล้วยค่ะเอ้ยตอบนะลูกตอบดังๆหน่อย
อ๋อยีราฟใช่ไหมคะ ยีราฟเก่งมากเลย ยีราฟเป็นสีเหลือง
ตอบมา
มีอะไรอีกคะ
แล้วกล้วยด้วยก็พอแล้ว
ตอบดังๆสิ
กล้วยครับ
ได้ครับ
กล้วยนะคะกล้วย กล้วยก็เป็นสีเหลืองนะคะ ทีนี้อะไรอีกลูก
อืม อะไรอีกนะ
ช่วยกันตอบเร็ว
เดี๋ยวครูบอกกล้วยแล้ว
เที่ยวมา
อีกคะ
กล้วยแล้วอะไร
อืมใช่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 
อยากเอา
เป็นของ
อะไรอีกสีเหลืองสีเหลืองอะไรอีกคะ
ด้วย
อะไรอีกที่มีสีเหลือง
ได้หมดเลย
มีอะไรอีกลูก เราได้ยีราฟมาแล้วเราก็ได้กล้วยมาแล้ว มี
มะม่วงครับพูดสิมะม่วงครับ
อะไรนะลูก
ว่างกับ
มะม่วงใช่ไหมคะเป็นมะม่วงผลดิบหรือผลสุกคะสีเหลือง
ผลสุกครับ ผลสุกครับ
เป็นมะม่วงผลสุกนะคะเป็นสีเหลือง
เอ้ ย พูดดังมันก็ได้ยิน
ทีนี้เมื่อเด็กๆรู้จักแล้วนะคะรู้จักสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นสัตว์ผลไม้นะคะรู้แล้วว่าอะไรที่เป็นสีเหลืองเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างสิ่งของต่างๆที่เป็นสีเหลืองมาเพิ่มเติมให้เด็กๆรู้จักด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย
ไอ้นี่ มันจะไม่เกี่ยว
สไลด์แรกนะคะ เห็นไหมลูก มันคืออะไรคะ
มูลพระจันทร์ มูลพระจันทร์ครับ
มันคืออะไรลูก มันคือดวงจันทร์นะคะเราจะเห็นดวงจันทร์
ครับ
จันทร์
ในช่วงเวลาไหนคะอันนี้เรียนผ่านมาแล้ว
เพื่อน
เห็นดวงจันทร์เวลาไหน
กลางคืนครับ
ในช่วงเวลาไหนคะ ในช่วงเวลากลางคืนนะคะเราจะเห็นดวงจันทร์ถ้าเวลากลางวันตอนนี้เราจะเห็นอะไรคะอยู่บนท้องฟ้า
ดวงอาทิตย์ครับ วันดวงอาทิตย์ครับ
ดวงอาทิตย์นะคะเก่งมากเลยเราจะเห็นดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันนะคะส่วนดวงจันทร์เราจะเห็นในช่วงเวลากลางคืนทีนี้ดวงจันทร์ภาษาอังกฤษอะไรนะคุณครูสอนไปแล้ว
มูลพูดสิมูล
ดวงจันทร์ภาษาอังกฤษอะไรลูก
ดังๆนะครับมูล
มูน
มูนนะคะมูนแปลว่าดวงจันทร์ทีนี้เด็กๆพูดตามครูนะคะมูนดวงจันทร์
พูดตาม
จัน
เก่งมากเลยต่อไปนะคะอันนี้
ดวงจันทร์พูดตาม
มูนแล้วนะคะมูนแปลว่าดวงจันทร์ทีนี้มาดู
เดี๋ยว
อันที่สองอันนี้เราตอบไปแล้วมันคืออะไรนะ
แบบนั้นเลย
โอ้ยค่ะ
แบบนั้นแหละ
กล้วยกล้วยภาษาอังกฤษอะไรลูก
อะไร
นั่นน่ะ
banana นะคะเก่งมากเลย banana แปลว่ากล้วยทีนี้คุณครูถามต่อว่ากล้วยเป็นอาหารของใครลูก เป็นอาหารของใครคะ
คน ของคนของลิง
เป็นอาหารของลิงนะคะมีอะไรอีกลูกที่สามารถกินกล้วยได้
ของคนด้วย
นอกจากลิงแล้วมีสัตว์อะไร
ช้าง
คน
อีก
แล้ว คน ได้
คนกินได้ไหมคะ
ช้าง
กินได้
ได้
นะคะช้างกินกล้วยได้ไหมลูก
ไปเจ็ด ได้
ช้างกิน
กินได้เหมือนกันนะคะ
กล้วยได้ไหม
บ้าเด็ก
สัตว์ที่กินกล้วยก็จะมีช้างใช่ไหมลูกมี
บ้าเด็ก
มีอะไรอีก มีลิง ยีราฟ ยีราฟกินได้ไหมคะ
เรา
ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าอะไรที่กินกล้วยได้
กล้วยต้มใช่ไหม
เราต้องนึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะว่าเราซื้อกล้วยไปให้สัตว์อะไรนะคะที่สวนสัตว์ บางคนก็อาจจะเคยไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วนะคะ ต่อไปมาดูอันที่สาม อันที่สามคืออะไรลูกนี่
นี่อะไรคะนี่อะไร
รถครับ
คืออะไรลูก
สับปะรดครับ
รถ
สับปะรดครับ
สับปะรดนะคะ
สับปะรดค่ะ
มันคือสับปะรด
เออ
หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร
Pineapple
เริ่มเนี่ย
คะ
ได้แล้ว
Pineapple
ภาษาอีสานเรียกว่าอะไรลูก
Apple
ภาษาอีสานเรียกว่าอะไร
ภาษาอีสาน
พูดดังๆ Pineapple
ภาษาอีสานเรียกว่าอะไร
ภาษาอีสานเรียกว่าอะไรคะ
หมากนัดครับ
ปักนัดนะคะนี่แต่ถ้าเราเรียกภาษากลางนะคะมันก็คือสับปะรดอันนี้จะเรียกได้สามชื่อใช่ไหมคะที่เรารู้จัก ปักนัดเป็นภาษาอีสานต่อไปภาษากลางก็คือ
โอ้ย โอ้ย
สับปะรดนะคะทีนี้มาดูภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษคืออะไรลูก
ว่าอะไรคะภาษา
Pineapple
ไทยแล้ว
Pineapple นะคะแปลว่าสับปะรดนั่นเองสับปะรดจะมีสามชื่อนะคะท่านครูถามหนูอย่าสับสนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะกลับมาทบทวนอีกรอบนึงเดี๋ยวเราเรียนไปให้ครบ ทีนี้มาดูคำศัพท์สุดท้ายนะคะ มันคืออะไรลูกเนี่ย
นี่อะไรคะ
นี่
นี่อะไรนี่
ข้าวโพด
ข้าวโพดนะคะข้าวโพดเป็นอาหารของใครลูก
ข้าวโพด ครับ ข้าวโพดครับ
ของอะไร
ข้าวโพดเป็นอาหารของใครคะ
หาอะไรข้าวโพด
มีสัตว์อะไรบ้างที่กินข้าวโพดเป็นอาหาร
โพดสัตว์อะไรกินข้าวโพด
สัตว์
วัว
ต้นวัวควาย
ควาย
วัวกินได้ไหมคะวัว
หมู
กินได้ไหมกินได้กินได้
วัวควาย
วัวก็กินได้นะคะ
หมูไก่
ทีนี้คนกินได้ไหมคะคนกินข้าวโพดได้ไหมลูก
เยอะ ได้ครับ
ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ข้าวโพดแบบนี้นะคะ
ได้ครับ
ใช่
นี่ข้าวโพดที่ยังไม่สุกนะคะนี่ที่เขาเอาออกมาจากต้นนี้จะเป็น
ต้ม
จะเอาให้สัตว์กินนะคะแต่ว่าถ้าคนเราจะกินนะคะเราต้องเอามาปิ้งหรือว่าเอาไปต้มก่อนนะคะเพื่อให้เมล็ดของข้าวโพดนี่มันสุกก่อนนะคะเราถึงจะกินได้แต่ถ้ามันยังดิบๆอยู่ที่ฝักนี้นะคะก็จะเป็นอาหารของสัตว์นะคะทีนี้ข้าวโพดภาษาอังกฤษคืออะไรลูก
คอน
ภาษาอังกฤษอะไรคะ
คอน
corn นะคะ corn แปลว่าข้าวโพดเหมือนขนมป๊อปคอร์นเด็กๆเคยกินไหมลูก
เคยกินครับ
เคยกินใช่ไหมคะ ขนมป๊อปคอร์นนะคะ ก็ทำมาจากข้าวโพดนะคะ เขาก็จะเอาเมล็ดข้าวโพด
โอ้ย
ที่เราเห็นเป็นฝักอย่างนี้นะคะเขาก็จะแกะ
ภาษาอังกฤษไม่ได้
แล้วทีนี้เขาก็จะเอาไปคั่วนะคะ ทีนี้ก็จะกลายมาเป็นขนมป๊อปคอร์นนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูมี 4-5 คำศัพท์นะคะมา ทีนี้คุณครูจะย้อนกลับไปถาม
ผมเนี่ย 5,000
ถ้าคุณครูบอกว่า ภาษาอังกฤษคำศัพท์ภาษาอังกฤษหนูก็ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
4
ห้ามตอบเป็นภาษาไทย ท่านครูถามว่า ภาษาอีสานมันคืออะไร ก็ให้หนูตอบเป็นภาษาอีสานนะคะ ทีนี้เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับ
สับปะรดภาษาอีสานว่าอะไร
พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเลื่อนสไลด์ขึ้นไปถาม เริ่มตั้งแต่คำศัพท์แรกที่เราเรียน
นะ ไม่ใช่บทไทย
ครับ
สีเหลืองนะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษอะไรลูก
ภาษาอังกฤษค่ะ
Yellow ครับ
Yellow
คุณครู
ครับ
Yellow นะคะ
ก่อน
เก่งมากเลย
Yellow
Yellow
ไปแล้วนะคะ
ตอบคุณครูก่อน yellow
จะได้ตอบเลยนะ
ต่อไปนะคะคำศัพท์ที่สอง คำศัพท์ที่สองนะคะ ดูดีๆ
ลอง
ครูจะไม่เรียงนะคะ
อ้าวคุณครูไม่
คำศัพท์ที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
อะไรคะเนี่ย
ยก pineapple
ภาษาไทย คืออะไรลูก
ภาษา
ภาษาไทยค่ะ
รด
ภาษาไทยภาษาไทย
สับปะรดครับ
ครับ
สับปะรดนะคะ เก่งมากเลย
รถ
ทีนี้ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษด้วย
Pineapple
แอปเปิล
ดังๆ pineapple
เก่งมากค่ะ pineapple นะคะ ต่อไปทีนี้ภาษาอีสานลูก ภาษาอีสานวันละคำ
บักนัด
อะไร
บักนัดครับ
บักนัดนะคะ เก่งมากลูกวันนี้เราได้3ภาษาเลยนะคะ
สับปะรด
ตอบดี
วันนี้ ต่อไปคำศัพท์ต่อไปนะคะคำศัพท์ต่อไป
ตอบไปเรื่อย
คำศัพท์ต่อไป ภาษาอังกฤษลูกภาษาอังกฤษ
มูลที่ผมได้
ๆภาษา
มูล
อะไรคะ
มูล มูลพูด
มูนนะคะเก่งมากเลย
มูล มูล
โอ้วันนี้มีแต่คนตอบเก่งๆเลย
ตอบเลย
เดี๋ยวจะได้คะแนนด้วย เดี๋ยวเปิดเทอมมาจะได้รางวัลจาก
ได้คะแนนด้วย
ต่อไปคำศัพท์ต่อไปลูก
ต่อไปต่อไป
ต่อไปค่ะ อะไรคะ ภาษาอังกฤษลูกภาษาอังกฤษ
โอ ออน
คน
นะคะแปลว่าอะไรลูกนี่
ข้าวโพด
ข้าวโพดเก่งมากเลยแปลว่าข้าวโพดนะคะ
พูดครับ
ทีนี้ต่อไป
ข้าวโพด
สุดท้ายอันนี้ง่ายที่สุดเลย
นี่อะไรคะ
อะไรคะภาษาอังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษ
มานะ
บานาน่า
บานาน่าแปลว่าอะไรนะ
กล้วยครับ
กล้วยกล้วย
กล้วยนะคะ
บานาน่า
กล้วยเป็นอาหารของใครลูก
<laughs>
ของลิง
มาตรฐานของอะไร
อาหารของลิงนะคะเป็นอาหารของคนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ครับได้
ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียนได้เรียนคำศัพท์ไปทั้งหมด5คำนะคะก็จะมี
เดี๋ยวมันก็ชอบ
yellow moon banana pineapple แล้วก็ corn นะคะวันนี้5คำศัพท์นะคะเดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะคำศัพท์ทั้ง5คำนี้ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพามาทำแบบฝึกหัดกัน
คิดว่า
วันนี้คุณครูจะไม่ให้การบ้านนะคะ การบ้านที่เป็นแบบฝึกหัดเดี๋ยวคุณครูจะพาทำตอนนี้เลย
นี่ขามาดู มาดูคุณครู จะทำอะไรลูก
แต่การบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เด็กๆไป ท่องคำศัพท์นี้นะคะ yellow สีเหลือง
แต่เอามา
moon ดวงจันทร์
ไม่ได้ทำก่อนก็หนู
banana กล้วย
แล้ว
pineapple สับปะรด แล้วก็ corn ข้าวโพดนะคะให้เด็กๆไปท่องคำศัพท์นี้ทั้ง5คำนะคะอันนี้คือการบ้าน
ไปเอามา ดูกระเป๋าตรงนี้แหละลูกกระเป๋า
ส่วนแบบฝึกหัดนะคะวันนี้เด็กๆเอาขึ้นมาลูก หน้านี้นะคะ ที่มีเด็กทั้งหมด
เอาขึ้นมาให้คุณครูดูโอย
เอากระเป๋ามาเลยเอากระเป๋ามา
นี่
เขียนเลย
มีเด็กทั้งหมดกี่คนคะที่อยู่
ตัวอะไร อะไรครับ
ทำเสร็จแล้ว
ในภาพนี้
นับเลยสินับเลยสินับเลยสิ
นับช่วยกันค่ะ
นับดูซิคุณครูถามว่ามีเด็ก
นับเลย
มีเด็กกี่คนคะอยู่ในภาพนี้ไหนใครตอบก่อนเดี๋ยวจะได้รางวัลด้วย
เอาไหนเด็กไหนเด็ก ไหนเด็กไหนคนแก่ ฮะ ไหนคือเด็กไหนคือคนแก่นะ
มีทั้งหมดกี่คนลูกในภาพนี้
ไม่ได้กี่คน
นับเลยสินับ
คนค่ะ
มีคนตอบแล้วคุณครูได้ยินแต่เสียงใครตอบลูกบอกชื่อตัวเองด้วย
แปดครับ
กี่คนนะคะ
เขียนเลย
คนครับ
8คนนะคะเก่งมากเลยเดี๋ยววันนี้น่าจะได้รางวัล
เขียนเลยเขียนเลย จำรอยปะ
เดี๋ยวเปิดเทอมนะคะค่อยมาเอารางวัลกับคุณครูเดี๋ยวเราจะเจอกันวันจันทร์นะคะ ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันเลยนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพถ่ายของคุณตา คุณยายนะคะแล้วก็เขียนพยัญชนะ ทอผู้เฒ่านะคะบนเสื้อของคุณตาและคุณยายทีนี้เด็กๆจะเขียนนะคะ
ชนะ
คุณครู
เขาบอกว่า มีภาพของคุณตาและคุณยายทีนี้คุณครูจะให้นับก่อน
หาไปถุงเนี่ยทั่ว
เอาคุณตาก่อนนะคะ นับภาพคุณตาลูกมีคุณตาทั้งหมดกี่คนคะในภาพนี้
ใส่เสื้อสีเหลือง คุณตานับเลยสิ
นับภาพคุณตาค่ะ
คน
ใช่ไหมคุณตาคือผู้ชายใช่ไหม
ค่ะ ตอบคุณครูก่อน
คุณตาเป็นเองใช่ไหม
คนค่
คุณตาเป็
หนึ่ง
ะ
นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
คุณตาผู้ชายครับ
ชาย
คุณตาเป็นผู้ชายนะคะทีนี้
ตาผู้ชายครับแบบนี้
ให้เด็กๆนับภาพคุณตาค่ะมีทั้งหมดกี่คนลูก
ดูสิ หนึ่ง
นับแบบผู้ชาย
ผู้ชายนะคะผู้ชาย
สามคนครับ
กี่คนลูก
ดังๆเลยสามคนครับ
ทีนี้ครูจะเฉลยนะคะ ก็จะมีคนที่หนึ่งคนนี้นะคะที่อยู่ข้างบนมีหนึ่งคนทีนี้มาดูแถวที่ข้างล่างนะคะอันนี้คนที่สองแล้วก็คนที่สามใส่เสื้อสีแดงนี้นะคะเพราะฉะนั้นในภาพนี้ก็จะมีคุณตาทั้งหมด3คน
เก่งจังเลย
ต่อไปนะคะคุณยายลูกคุณยาย
ด้วย
นับภาพคุณยายค่ะมีทั้งหมดกี่คน
คุณยายนับดูสิ นับ
หนึ่ง สอง
คุณยายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ตัก
ผู้หญิง
ผู้หญิงทีนี้หนูนับภาพผู้หญิงเลยค่ะ
ผู้หญิงครับ
ในภาพนี้มีทั้งหมดกี่คน
มีห้าคนครับ ดังๆมีห้าคนครับ
ห้าคน ตอบคุณครูห้าคน
มีทั้งหมด 5 คนนะคะทีนี้5คนแล้วก็คุณตาอีก3คน ทีนี้เด็กๆเอานิ้วขึ้นมา
รวม
เอาข้างหนึ่งห้านิ้วลูก
เอานิ้วขึ้นมา
นี่ห้ายกนิ้วขึ้นมา
เอานิ้วขึ้นมา 5 นิ้ว
คุณครู
เอามือขวาหน่อยมือขวา
อันนี้คือคุณยายนะคะนี่
ชาย
มือตรงกลางกลางหน่อย
นะ
1
ตรงกลางหน่อยคุณครูตรงกลางหน่อยคุณครู
2 3
ให้แบบคุณครูเนี่ยเห็นไหม
แล้วตา
นั่นแหละ
5อันนี้คือ5คนนะคะ5ต่อไปคุณตามีกี่คนนะลูกคุณตากี่คนคะ
หัว ตา คุณตามีกี่คนคุณตา
สาม สามเนี่ย
สาม
กี่คน
สาม
คนเอาขึ้นเอา
คุณตา3 คนหนูเอาขึ้นมาอีก 3 นิ้ว
ขึ้นสองมือ นี่
อีกข้างหนึ่ง
ขึ้นอย่างนี้
สาม
3 นิ้ว
สาม
ข้างนี้
ค่ะ
ขึ้น
อ่า
1 2 3นี้นะคะ3นิ้ว
สามคน สามนิ้ว
5กับ3นะคะเดี๋ยวเราจะมาบวกด้วยกัน
อ่า
มี5กับ3แล้วนะคะ
เท่าไหร่ครับดูสิ
อ่ะ
นั่นนะ
ชูตามที่ตัวเองถนัดเลยนะคะที่สามารถยกนิ้วขึ้นมาได้
ตรงกลางกลางออกคุณครูกลางกลางหมุน
ทีนี้ เมื่อยกนิ้วขึ้นมาได้แล้วเดี๋ยวเราจะนับนิ้วไปพร้อมกัน วิธีการนับนะคะให้หนูเอานิ้วลงไปหลังจากที่เรานับ1ก็ให้เอานิ้วไหนก็ได้ก่อนนะคะลงไป1ถ้า2เราก็เอานิ้วลงไปอีก เรา3แล้วก็เราจะเอานิ้วลงไปทีละนิ้วนะคะแล้วก็นับไปพร้อมกันทีนี้เดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังลูก
พร้อมนะครับ
แล้วข้างนั้นขึ้นด้วย
พร้อมแล้วนะคะเรานับไปพร้อมกันเลย1
หนึ่ง
1นะคะ1แล้ว ต่อไป 2
ลง เอาลงส
สอง
ต่อไป3
สาม
องเอา
ไปนะคะ 4
สามเอาข้างนี้ขึ้นเอา
สี
ต่อ่ไป
ลง
ไม่ค่อย
เอาลงนี่เอาลงที
ห้
5 หมด
ละ
า
แล้วนะคะข้างนี้หมดแล้ว5แล้ว
นิ้ว ห้า
ต่อไปนับต่ออีกข้างหนึ่ง
เหลือสามนิ้ว
เออแล้วต่อ
6
หก
หก
6นะคะต่อไป
เจ็ด
7
นี่เอาขึ้น
เจ็ด
และสุดท้าย8หมดหรือยังคะ
แล้วอีกนิ้วหนึ่ง แปด
นิ้วหมดหรือยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรานับรวมกันได้ทั้งหมด
หมดแล้วค่ะตาคุณครู
แล้ว
เท่าไหร่คะ
ครูค่ะ
8 นิ้วครับ
ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลูก
แปดค่ะ
เท่าไหร่
ยาว
8นะคะ
8 นิ้ว
อันนี้เป็นการบวกเลข
โอ ตอบคุณครูแปดค่ะ
นับรวมกันนะคะ ได้ทั้งหมด 8นี่คือ 8นะคะ
แปดค่ะใจอย่างวะ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในภาพนี้นะคะ
แม่
ก็จะมีทั้งหมด
มันรู้อะไรอ่ะ
8คน โดยที่เรารวมคุณตาแล้วก็คุณยายนะคะ
แค่นี้
อันนี้ก็คือนับรวมกัน
จริงเลยนะ
ทีนี้นับเสร็จแล้วมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เอาดินสอขึ้นมาเลย แล้วก็เขียนตามรอยปะนะคะ ให้สวย
พาทำ
เขียน
ๆพยัญชนะอะไรนะลูกนี่
ตรงนี้ก่อน
เห็น
ว่าอะไรคะ
แบบ
พยัญชนะอะไรคะ
พยัญชนะอะไร พอ
เข้า
ทออะไรลูก
พอ
ข้าว
ผู้เฒ่าพอผู้เฒ่า
ตอบผู้เฒ่า
ทอผู้เท่านะคะ
เขียน
ทีนี้เด็กๆลงมือทำ
เขียนเลย
เขียนไปพร้อมกับ
เลยครับ
ค่ะคุณครูว่า
คุณครูเลยนะคะ
ต้องยกขึ้น
พาทำ
คือทำเสร็จนะ
พาทำเสร็จแล้วค่ะ
ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดูตามคุณครูเลย
ไม่เหลือแล้วค่ะ
รอเพื่อนๆก่อนนะคะ
หมดล่ะต้องเหลือให้น้องด้วย
จ้า ใครเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานั่งรอเพื่อนๆก่อนนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนเสร็จ
เขียน เขียนเร็วๆ เร็วๆ คุณครูรออยู่นี่เพื่อนๆรออยู่รีบเขียนเลย
พร้อมกัน อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ วันนั้นคุณครูลืมบอก เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปลงคะแนนให้นะคะ ว่าใครส่งแล้ว
ครูคะ เขียนตามรอยปะ
เดี๋ยวมันจะมีอัลบั้มส่งการบ้านอยู่นะคะ ให้เราเพิ่มรูปภาพในอัลบั้มเดิมได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปดู แล้วก็จะลงคะแนนให้นะคะ
ก็ไป
กินน้ำไม่ได้ลูก
สอง
นี่คุณครูเสร็จแล้ว
เขียนตามรอยปะ
โอ้เขียนสวยมากเลยยาย อ้าวกลับมาเรียนมาจากขอนแก่นรอบนี้เก่งมากเลยลูกไป ก็สุดยอดเลย
น้องเอน้องเอเป็นบอก โยว่า โยค่ะ
มีผู้ใหญ่เป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลย
ห นูยังไม่ได้หนังสือ
แต่ปี
คุณครูคะหนูยังไม่ได้หนังสือค่ะ
ใหญ่ขึ้นแล้ว
หนังสืออะไรลูก
หนูยังไม่ได้หนังสือค่ะ
ยังไม่ได้ใบงานใช่ไหมคะ
พอดีน้องเวลล่ามาบ้านใหม่ค่ะ ก็เลยไม่ได้เอาหนังสือมาเรียนด้วยค่ะ แต่ไม่คนละหน้านี่นะ
มีคุณครูไปแจกให้หรือยังคะ
ไหนลูกเขียนต่อไปเลยอีกสามตัวนะ
คุณครูแจกให้แล้ว
แค่ห้าตัวแล้วอีกสามตัวแล้วรีบเขียนแล้วนะ
หนูก็ยังไม่รู้ค่ะเพราะว่าน้องเวลล่ามาบ้านใหม่ค่ะ
อ๋อมาบ้านใหม่อยู่ที่ไหนคะ บ้านใหม่อยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่พอจะ อยู่ที่ปาคาด
รีบไปครับ
อยู่ที่ไหนนะลูกคุณครูไม่ได้ยิน
อืม
อยู่ที่ปาคาดค่ะ
ปาคาด อ๋อทีนี้
อืม
ใบงานนี่คือของหนูไม่ได้เอาไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าคุณครูที่เขาไปส่งสายบ้านมะโมนะคะ ผู้บริหารแจ้งว่าไม่ให้คุณครูเข้าในหมู่บ้านมะโมนะคะ เพราะว่ามีความเสี่ยง ทีนี้ คุณครูก็เลยเอาไปฝากไว้ที่บ้านน้องแพรไหม
อีกตัวหนึ่ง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 
บ้านน้องแพรไหมที่อยู่ ปากทางนะลูก
โมโม่แหมมันเป็นดูคิด
ที่อยู่ปากทางบ้านมะโมนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆศาลารอรถไหมลูก ที่อยู่ข้างทาง
ดูพวกเรา
คุณครู
ขึ้นไปที่หนึ่งไว้
เขาก็เลยเอาใบงานไปรวมไว้ตรงนั้นหมดเลย
ขึ้นไป
แล้วก็แจ้งในไลน์กลุ่ม
มาเลย
แล้วทีนี้ให้ผู้ปกครองไปรับที่บ้านน้องแพรไหมนะคะ ที่เขาขายน้ำเนี่ยลูกน้ำปั่น
คุณครูบอกว่าพันบ้านน้องอยู่แถวไหน
หนูรู้จักน้องแพรไหมไหมคะ น้องแพรไหมอยู่อนุบาล3
ตรงศาลา
แม่ยังไม่ได้กลับบ้าน
โอเค
เร็ว
เห็น ปัตวีชัย
แม่ยัง
เดี๋ยวบอกครูไว้เดี๋ยวไปเอากลับเมื่อไหร่ไปเอา
เอ อ
เดี๋ยวหนูตอนกลับเดี๋ยวหนูเอาค่ะ
จ้าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราค่อยทำก็ได้เดี๋ยวเรียนไปกับเพื่อนไปก่อนเดี๋ยวหนูจะรู้จักวิธีทำแล้วเราค่อยไปทำย้อนหลังก็ได้นะคะ
แล้ว
ส่วนใบงานนะคะ คุณครูเขาฝากไว้ที่บ้านน้องแพรไหมนะลูกนะ
อยู่บ้านน้องแพรไหม
คือกลับบ้านเมื่อไหร่ต้องไปเอา
ของครูขาว่าไง เป็นไร ดูที่ลูกหน้าไหนดูดิ ดูให้หน้าไหนดูนะ
ทีนี้เสร็จทุกคนหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
นี้เดี๋ยวคุณครูจะดู
ค่ะ หนูตัง
มีใครเสร็จแล้ว
แล้วค่ะ
ไหนใครเสร็จแล้วโชว์ผลงานให้คุณครูดูหน่อยค่ะ
หนูเดี๋ยวแม่ไปเอา
มีน้องปั้นน้องอันดา น้องนิวตันนะคะ ใครอีกลูกที่เสร็จแล้ว
คุณครูรอแล้ว
ให้ฝนเสร็จ
ค่ะทีนี้หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วนะคะ
อ่ะ
หนูก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปคู่กับใบงาน แล้วก็ส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปให้คะแนน
ดูด้วยคุณครูรออยู่
ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเก็บใบงานก่อนนะคะ เดี๋ยวรอถ่ายรูปส่งทีนี้เราจะมาถ่ายรูปเช็คชื่อกัน เตรียมตัวนะคะ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย มาเตรียมตัวที่หน้าจอค่ะทำท่าสวยๆหล่อๆไว้นะคะ
ไม่ใช่ชูสองนิ้วชูสองนิ้วแป๊บซี่ด้วย
พร้อมหรือยังลูกพร้อมหรือยังวางอุปกรณ์ได้เลย เดี๋ยวครูนับ1 ถึง 3นะคะ เดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวดูก่อนยังไม่เจอใครทีนี้เห็นหน้าทุกคนแล้วคุณครูเห็นหน้าทุกคนแล้ว
เอาไว้
พร้อมนะคะ นับ1 ถึง 3 หนึ่งสองสามโอเค ได้แล้วหนึ่งภาพต่อไปเปลี่ยนท่าค่ะ ภาพที่สอง
ทีนี้ยกยกมือยกมือยก
เดี๋ยวจะส่งให้ดูในไลน์กลุ่มนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเองท่าที่สองค่ะ
มืออันนี้
เปลี่ยนท่า พร้อมหรือยังคะ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วนะคะ เปลี่ยนท่านับ1 ถึง 3 หนึ่งสองสามค่ะ
ครับ
โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย วันนี้มีการบ้านอะไรคะ
ไม่มีครับ
การบ้านอะไรลูกวันนี้
เออ ท่องศัพท์ครับ
ท่องอะไรคะ
อ่านศัพท์ครับ
ท่องคำศัพท์
อ่าน
ทำบ้าน
ทั้งหมด
ศัพท์
ไป
กี่คำลูก
ครับ
ท่องคำศัพท์กับ
ทั้งหมดกี่คำคะ
คุณครู
ห้าคำครับ
กี่คำ ห้าคำนะคะห้าคำที่เราเรียนไป
ห้าคำค่ะตอบคุณครู
นี้ อันนี้คือท่องคำศัพท์นะคะ
คำค่ะ
ส่วนการบ้านที่เป็นแบบฝึกหัดวันนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าคุณครูพาทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เรียนกับคุณครูนุ้ยวันนี้นะคะเก่งทุกคนเลยร่วมกันตอบคำถามใครที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวสามารถทำย้อนหลังได้นะคะ ส่วนคลิปวิดีโอเดี๋ยวคุณครูทำเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะส่งให้ในไลน์กลุ่มนะคะรูปภาพเดี๋ยวรอดูที่ไลน์กลุ่มเดี๋ยวคุณครูส่งให้เหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย เก่งมากเลยบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูก่อน สวัสดีค่ะทำมือด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เองหรอก